มาจ้า มากินข้าวนำกันจ้า กินข้าวกับปลาแห้งป่นจ้า ลวกผักไข่ต้ม มาเด้อจ้า
มาจ้า มื้อเช้านี่ว่าจะไปตลาดค่ะ ฝนตกฮำทางบ่ได้ไปจ้ำ ว่าจะเฮ็ดข้าวเปียก ก็บ่ได้เฮ็ดเลยค่ะ เด็กๆ บอกว่าอยากกินข้าวเปียกตอนเช้าก่อนไปโรงเรียน ก็เลยบ่ได้เฮ็ดจ้า ฝนตกฮำค่ะ ผักขะเม็กค่ะ เอิ้นคือกันบ่คะ